การเลี้ยงลูกแบบเป็นธรรมชาติและยั่งยืน Sustainable and Natural Parenting ในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ กลายเป็นแนวทางที่ได้รับความนิยม ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เน้นถึงความสำคัญของการดูแลลูกให้เติบโตอย่างแข็งแรง โดยลดการพึ่งพาสารเคมี ลดอาหารแปรรูป และวิถีชีวิตที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เราจึงนำเสนอวิธีการเลี้ยงลูกแบบยั่งยืน ที่สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ การเลี้ยงลูกแบบเป็นธรรมชาติ โดยการที่ให้ลูกได้ทดลองเล่นแล้วก็สำรวจธรรมชาติ เช่น เดินป่า เล่นทราย หรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง ปลูกฝังให้เขารักและเคารพต่อธรรมชาติ ผ่านการเรียนรู้ เช่น การปลูกต้นไม้หรือการรีไซเคิลขยะ ลดการใช้เทคโนโลยีที่มากเกินไป และให้เวลากับกิจกรรมที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และการเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อม โดยการให้ลูกได้รู้จักหลัก 3R Reduce Reuse and และ Recycle ตั้งแต่ยังเล็ก การปลูกฝังแนวคิดให้รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมผ่านนิทานหรือการเล่าเรื่อง สรุปการเลี้ยงลูกแบบเป็นธรรมชาติและยั่งยืน เป็นการเตรียมความพร้อมให้เด็กได้เติบโตอย่างมีสุขภาพที่ดี และมีจิตสำนึกต่อสิ่งแวดล้อม คุณพ่อคุณแม่สามารถเริ่มต้นได้จากการเลือกอาหารที่ปลอดภัย ลดการใช้พลาสติก ส่งเสริมการเรียนรู้จากธรรมชาติ เพื่อให้เขาได้เรียนรู้และเติบโตอย่างมีคุณภาพที่ดีต่อไปค่ะ